สวัสดีครับพบกับเช่นเคยครับกับรถมือสองของมาสเตอร์นะครับ วันนี้ครับจะมาแนะนำคันนี้ครับ เป็นตัว Eco Car นะครับ Nissan March 1.2 EL นะครับ ตัวนี้จะเป็นปี 2012 นะครับ สีพิเศษนะครับ เป็น Plum Purple นะครับ บอกเลยว่าคันนี้เข้าใหม่และสวยมากนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะพาดูรีวิวคันนี้กันนะครับผม ครับผมเดี๋ยวผมจะพาชมรอบคันก่อนนะครับ ตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นล้อแม็กขอบ 15 นะครับ ตัวนี้นะครับลูกค้านะครับ ถ้าเอาไปใช้นะครับ สามารถใช้งานได้เลยนะครับ เพราะว่ายางเนี่ยมันจะเป็นปี 2021 นะครับ สวยพร้อมใช้ได้เลยนะครับ ก็ไม่ต้องลูกค้าเอาไปไม่ต้องเปลี่ยนยางนะครับ ดูบอดี้เดิมๆด้านข้างนะครับ ก็สวยงามนะครับวันนี้สำหรับลูกค้าที่สนใจรถไซส์เล็กๆ วิ่งในเมืองนะครับ คันนี้ก็ไม่ควรพลาดนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวผมลองดูรอบๆคันกันก่อนนะครับนี่นะครับ มีปัดหลังนะครับสำหรับ Eco Car คันรุ่นนี้นะครับ เดี๋ยวลองดูฝาท้ายกันนิดนึงครับผมเดี๋ยวไปดูด้านท้ายนะครับ ก็มีช่องเก็บสัมภาระนะครับ ก็มีพรมกระดุมมาให้นะครับ ตัวเบาะนะครับ สามารถพับแยกได้นะครับ 60-40 นะครับ สามารถพับนอนราบได้เลยนะครับ ดูจากตะเข็บด้านท้ายนะครับ ก็น็อตเดิมๆนะครับ ไม่มีการถอดนะครับให้ดูนะครับ นี่ครับด้านข้างนะครับ ก็จะเป็นตะเข็บเดิมๆนะครับ ฝาท้ายนะครับ ก็ฝาท้ายเดิมทั้งหมดเลยนะครับ ตรงนี้นะครับบอกเลยว่าไม่มีเรื่องของอุบัติเหตุแน่นอนนะครับ โอเค เดี๋ยวผมพาไปดูห้องเครื่องด้านหน้าครับผม มาดูในส่วนของตัวห้องเครื่องนะครับสำหรับเครื่องยนต์ 1,200 นะครับ ก็ห้องเครื่องก็สะอาดเงางามนะครับผมให้ดูชัดๆเลยนะครับ แบตเตอรี่นะครับ ก็มีการตรวจเช็คก่อนจะลงที่โชว์รูมนะครับ ตัวคานหน้านะครับ ก็จะเป็นคานเดิมนะครับ จากโรงงานของนิสสันนะครับ ดูนะครับวันนี้เราก็ตรวจเช็ค 210 รายการนะครับทั้งเป็นเครื่องยนต์เกียร์ช่วงล่างนะครับ ก็พร้อมใช้งานได้เลยนะครับนี่ครับก็ให้ดูกันได้ชัดๆเลยนะครับ คุ้มจริงๆนะครับคันนี้ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูกันในตัวรถนะครับ ก็กุญแจนะครับ ก็จะเป็นตัวนี้นะครับ smart key นะกุญแจเราก็มีให้ครบ 2 ดอกนะครับ ก็จะมีตัวนี้นะครับเป็น smart key นะครับ มาดูส่วนของภายในตัวรถกันบ้างนะครับ ความเนียนของตัวคอนโซลแผงข้างนะครับ ก็ไม่มีรอยนะครับ เข้าไปดูคอนโซลด้านหน้านะครับนี่นะครับ ตัวเบาะนะครับก็จะเป็นเบาะหนังมาให้แล้วนะครับเป็นเย็บเดินด้ายแดงนะครับ เกียร์ออโต้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองเข้าไปดูในตัวรถกันเลยนะครับผม นี่ก็จะมีส่วนเพิ่มเติมขึ้นมาก็จะมีตัวชุดล็อกนะครับเป็นชุดล็อก ตัวเบรกการตัดสตาร์ทด้วยนะครับ เพิ่มความปลอดภัยสำหรับคันนี้นะครับก็มีติดตัวรถไปได้เลยนะครับลูกค้าไม่ต้องไปติดเพิ่มแล้วนะครับ ก็ตอนนี้ก็เข้ามาอยู่ในส่วนของตัวรถนะครับเดี๋ยวผมจะลองสตาร์ทดูนะครับตัวนี้ก็จะเป็นปุ่มสตาร์ทนะครับ โอเคสตาร์ทขึ้นมาแล้วนะครับ เลขไมล์นะครับก็อยู่ที่133,000นะครับ ถือว่าไม่เยอะนะครับ ใช้งานปกติตามปีรถนะครับ2012 ตัวแอร์นะครับ ก็เย็นใช้งานได้ปกติเลยนะครับ ดูผ้าหลังคานะครับ ก็ไม่มี ร่องรอย สกปรกนะครับ เบาะหลังนะครับก็สะอาดดีนะครับ โดยรวมคันนี้นะครับสวยงามนะครับ ราคาพิเศษด้วยเดี๋ยวผมจะไปสรุปราคากับ เรื่องของการจัดไฟแนนซ์ให้ครับผม ก็มาถึงช่วงท้ายนะครับผมจะสรุป ตัวเรื่องของราคาและรุ่นรถให้ทีนะครับก็คันนี้นะครับจะเป็น Nissan March 1.2 EL นะครับปี 2012 สีนะครับเป็น Plum Purple นะครับราคานะครับอยู่ที่ 199,000 บาทนะครับลูกค้าที่สนใจนะครับสอบถามกันเข้ามาได้นะครับราคาเพียง 199,000 บาทนะครับตัวนี้นะครับเราสามารถจัดไฟแนนซ์ได้ยอดเต็มนะครับลูกค้าออกรถเนี่ยใช้เงินเพียงไม่กี่บาทนะครับก็ลองสอบถามกันเข้ามาได้นะครับเราจะมีฝ่ายขายบริการในเรื่องของให้คำแนะนำสำหรับเรื่องไฟแนนซ์สำหรับลูกค้านะครับ ถ้าชอบ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ เป็นกำลังใจกันให้นะครับผมก็จะมาแนะนำรถดีๆที่เข้าใหม่กันเข้ามาเรื่อยๆนะครับตัวสภาพรถนี่เราก็ผ่านการตรวจสอบมาแล้วนะครับลูกค้าที่ออกรถกับมาสเตอร์นะครับก็มั่นใจกันได้นะครับตอนนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับ